เราคิดว่ามันจะดีกว่าไหมที่ผู้ประกอบการเนี่ยจะเลิกยึดโยงตัวเองเนี่ยกับคนจำนวน หกสิบเจ็ด ล้านคน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า หกสิบเจ็ด ล้านคนเนี่ยไม่สามารถที่จะเลี้ยง เอส เอ็ม อี ไทยกว่า สามจุดหนึ่งเจ็ด ล้านรายได้นะครับ จะดีกว่าไหมที่เราจะเอาเรือเล็กออกจากฝั่ง ฝั่งของผมเนี่ยไม่ได้เป็นฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก แต่เป็นเพียงแค่แม่น้ำนะครับเราจะพาผู้ประกอบการไทยเนี่ยข้ามโขงข้ามอิราวดี ไปในกลุ่มประเทศที่เราเรียกว่า ซี แอล เอ็ม แล้วก็ V ก็คือประเทศกัมพูชา ประเทศลาว ประเทศเมียนมา แล้วก็ประเทศเวียดนาม ในจำนวนทั้งหมดรวมถึงประเทศไทยเนี่ยจาก หกสิบเจ็ด ล้านที่เป็นขนาดของตลาดในประเทศเนี่ยจะกลายไปเป็น สองร้อยห้าสิบ ล้าน ที่เป็นตลาด ซี แอล เอ็ม วี ที นะครับ ภาพของตลาดที่ใหญ่ขึ้นเกือบเกือบสี่เท่าภาพของวัยหนุ่มสาวที่กระจายตัวไม่ว่าจะอยู่ในประเทศเมียนมาและประเทศเวียดนาม ซึ่งมีประชากรสูงมาก บางประเทศเนี่ยมีสูงมากกว่าประเทศไทย ยก ยกตัวอย่างคือเวียดนามนะครับ เกือบ หนึ่งร้อย ล้านคน ในวัยที่เขายังเป็นวัยหนุ่มสาว มีกำลังนะครับ มีกระเป๋าสตางค์ที่หนาแล้วก็ลึก สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทุกๆคนรอคอยสินค้าและบริการจากประเทศไทย มันก็เลยเป็นภาพที่ Exim จะเอาบทบาทของการเป็นธนาคารเพื่อการพัฒนา แล้วก็ใช้ Rep Office ทั้ง สี่ แห่งที่อยู่ใน สี่ ประเทศนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็น Facilitator ทำหน้าที่เป็นแม่สื่อแม่ชักในการที่จะสร้างระบบนิเวศ Business Matching นะครับ เอาผู้ซื้อฝั่งกัมพูชามาเจอกับผู้ขายฝั่งไทย แล้วเราก็สามารถที่จะใช้ Rep Office ของ EXIM Bank เนี่ยทำหน้าที่ในการหาข้อมูลแล้วก็หากลุ่มลูกค้าเป้าหมายในประเทศนั้นๆ แล้วเราก็มาสร้างวงเงินที่ตรงจริตกับผู้ประกอบการในแต่ละประเทศ สิ่งเหล่านี้ก็กำลังจะเกิดขึ้นนะครับที่ Exim และในขณะเดียวกันเนี่ยอยากที่จะให้กำลังใจพี่น้อง เอส เอ็ม อี นะครับว่าเรายังมีอนาคตถ้าเราเปลี่ยนนะครับ mindset เรากล้าที่จะเอาเรือเล็กออกจากฝั่งครับ